มื้อนี้เราสิพามาเบิ่งส้มโอสุกหรือบ่สุกมันเป็นจั่งใดเทคนิคการดูส้มโอสุกนะคะทุกคน อย่างแรกก็คือเด้อค่ะเพิ่นบอกว่า ต้องต้องหนักนะคะมีน้ำหนักนะจักหน่อย อันนี้หนักแล้วเขาเด้อค่ะ แล้วก็ตรงตูดเนี่ย ตรงก้นเพิ่นนี่ค่ะจะบุ๋มเข้าไป ตรงตูดนี่ค่ะ เนี่ย จะบุ๋มเข้าไป อันนี้ก็บุ๋มแล้วค่ะนี่ บุ๋มเข้าไปแล้วอ้าวรุดแล้วเด้อค่ะ เก็บแล้ว <laughs> น้ำหนักดีแล้วค่ะนี่ใช้ได้แล้ว หน่วยนี่คู่กันเลย แต่ว่าหน่วยน้อยกว่าเด้อค่ะเขาก็สิเก็บไปคือกันนั่นล่ะมันอยู่นำกัน อันนี้อยู่ในซอกเลย หน่วยนี้ก็บ่แน่ใจ อยู่ข้างในพุ่นอีกเด้อค่ะ เดี๋ยวเราก็สิเอาไปปอก กินค่ะ เดี๋ยวเราไปปอกส้มโอกินกัน น่าจะหวานน่าจะสุกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตามเทคนิคที่เพิ่นบอกมานะเขาเขาบ่แล้ว มีน้ำหนักแล้วก็ตูดบุ๋มลงไป ประมาณนี้ แต่ว่าเบิ่งจีด้วยสีสันน่ะเพิ่นบอกว่า เบิ่งบ่ได้ เพราะว่าบางลูกที่เหลืองก็บ่สุกก็มีคือกันเด้อค่ะ เพราะฉะนั้นก็เบิ่งด้วยสีบ่ได้ ไปค่ะส้มโอของเรานะคะ ทุกคนปอกเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้อาจจะไม่สวยนะคะทุกคนแต่ว่า รสชาติดีอยู่นะ หวานฉ่ำอยู่เหมือนกัน ทานด้วยกันค่ะทุกคน